ชายหนุ่มถูกไล่ออกจากบ้านต้องกลับมาสู้กับเครือญาติที่หวังแย่งสมบัติของเขาและเผชิญกับศัตรูที่คอยล้มล้างตระกูล ธีรัตน์ยืนอยู่หน้าประตูรั้วใหญ่ของบ้านหลังใหญ่ที่เขาเคยหลีกหนีจากมันไปเมื่อหลายปีก่อนร่างกายเขาแข็งแรงและสมบูรณ์แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสงสัยและความกลัวที่ต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งเมื่อได้รับข่าวจากเลขานุการของเจ้าสัววิเชียรพ่อของเขาที่ป่วยหนักจนไม่สามารถดูแลกิจการได้เองชีวิตที่เคยสะดวกสบายในเมืองเล็กๆกลับต้องหยุดชะงักเพื่อเผชิญกับอดีตที่เขาพยายามหลบหนี เขาจำได้ดีถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องออกจากบ้านเมื่อ10 ปีที่แล้ว หลังจากที่เขาตัดสินใจเลือกทางชีวิตที่แตกต่างจากความต้องการของพ่อที่ต้องการให้เขาทำธุรกิจครอบครัวธีรัตน์มีความฝันของตัวเองเขาอยากเป็นนักเขียนหรือคนที่มีอิสระในการเลือกชีวิตโดยไม่ต้องเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรทางธุรกิจที่ไม่เคยมีความสุขเลย กลับมาทำไม บอกให้หน่อยสิเขาพึมพำกับตัวเองขณะที่มือเขาลูบเบาๆบนประตูเหล็ก ที่เคยเปิดกว้างต้อนรับเขาทุกครั้งในอดีต เมื่อประตูเปิดออกเขาก้าวเข้ามาในบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นแต่ตอนนี้กลับเงียบและเศร้าหมองเจ้าสัววิเชียรผู้เป็นพ่อกำลังนอนอยู่บนเตียงในห้องพักใหญ่สภาพเขาซีดเซียวและอ่อนแอลงทุกวันเจ้าสัวมองมาที่ลูกชายคนโตด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ที่กลับมาแล้วเหรอเจ้าสัวเอ่ยเสียงแหบแห้ง ครับพ่อธีรัตน์ตอบเสียงเบาเขานั่งลงข้างเตียงพ่อแม้จะยังไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี เจ้าสัวมองเขาด้วยความผิดหวังทำไมถึงหายไปจนถึงตอนนี้ ธีรัตน์รู้สึกเจ็บแปลบในใจแต่ยังคงเก็บความรู้สึกไว้ผมมีชีวิตของตัวเองครับพ่อไม่ต้องห่วง คำพูดนี้ไม่ได้ทำให้เจ้าสัวรู้สึกดีขึ้นแต่เขาก็ยอมรับได้คุณแม่กับพิมพ์รอคุณอยู่ในห้องรับแขก ธีรัตน์หันไปมองเขารู้ว่าแม่เลี้ยงและพิมพ์ต่างรอคอยการกลับมาของเขาพวกเขาทั้งสองไม่เคยยอมรับการตัดสินใจของเขาที่เลือกจะไม่ทำธุรกิจครอบครัวและแม้ในตอนนี้ก็ยังคงหวังให้เขากลับมาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทางธุรกิจของตระกูล การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับธีรัตน์เขารู้ว่าเขาต้องเผชิญกับความคาดหวังจากครอบครัวและในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่รอคอยโอกาสที่จะทำลายตระกูลของเขาในขณะที่ตัวเขาเองยังไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ธีรัตน์ยืนอยู่หน้าห้องรับแขกเสียงพูดคุยของแม่เลี้ยงและพิมพ์ดังมาเล็กน้อยเขาลึกๆรู้ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเขาจะต้องเป็นตัวแปรสำคัญที่ตัดสินชะตากรรมของตระกูลนี้ เขาหยุดยืนนิ่งหลายนาทีก่อนที่จะเปิดประตูเข้าไปในห้องอย่างช้าๆพร้อมกับตัดสินใจในใจว่า เขาจะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าจะต้องเสียอะไรไปก็ตาม สวัสดีครับพ่อครับธีรัตน์ทักทายด้วยเสียงที่ค่อยๆหายไปในความเงียบของห้อง ธีรัตน์นั่งอยู่ในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยความเงียบและเสียงกระดาษที่ถูกพลิกไปมาเขารู้ดีว่าทุกคนในห้องต่างเฝ้ารอคำตัดสินจากเขาเรื่องมรดกของตระกูลเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เมื่อเจ้าสัววิเชียรป่วยหนัก และไม่มีความสามารถในการดูแลกิจการเขาคือผู้ที่ถูกเรียกตัวกลับมาเพื่อรับช่วงต่อแต่สิ่งที่เขาต้องเผชิญไม่ได้เป็นเพียงแค่การจัดการธุรกิจแต่ยังเป็นการต่อสู้กับเครือญาติที่หวังแย่งชิงสิทธิ์ของเขาในทุกด้าน ธีรัตน์ครับคุณจะตัดสินใจยังไงเสียงของคุณหญิงจันทันเพ็ญดังขึ้นจากปลายโต๊ะมือที่ถือแฟ้มเอกสารถูกวางลงอย่างมั่นใจแม่เลี้ยงของเขามองเขาด้วยสายตาที่มีแต่ความคาดหวัง ธีรัตน์ยิ้มบางๆก่อนจะหันไปมองพวกเขาผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของครอบครัวครับ คำตอบของธีรัตน์ทำให้ห้องเต็มไปด้วยความเงียบเสียงหายใจของทุกคนคมชัดขึ้นในขณะที่พิมพ์น้องชายต่างแม่ของเขาถามด้วยท่าทางไม่พอใจ พี่ทีหมายความว่าอะไรครับนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับพ่อป่วยขนาดนี้เราต้องรับผิดชอบครอบครัวกันแล้วพิมพ์พูดเสียงเข้มแต่แววตาของเขากลับซ่อนความโลภบางอย่าง ผมไม่สนใจที่จะมารับตำแหน่งนี้ธีรัตน์ตอบเสียงเรียบเขารู้ดีว่าความจริงที่เขาพูดออกไปจะทำให้สถานการณ์ในห้องนี้ตึงเครียด คุณหญิงจันเพ็ญถอนหายใจยาวถ้าคุณจะพูดแบบนี้เราจะทำยังไงกับธุรกิจที่พ่อทิ้งไว้ล่ะครับคุณไม่สามารถหลีกหนีความรับผิดชอบได้ง่ายๆธีรัตน์ยิ้มบางๆแต่ครั้งนี้แววตาของเขากลับแฝงไปด้วยความหนักแน่น ผมจะให้บริษัทนี้ไปเป็นมรดกของคนที่เหมาะสมไม่ใช่เพราะต้องการแค่เงินหรืออำนาจ การพูดของเขาทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกไม่พอใจพิมพ์เองก็เริ่มโกรธพี่จะทำอย่างนี้ไปทำไมครับทุกคนรอคอยพี่อยู่ที่นี่ทำไมต้องเลือกวิธีนี้ ธีรัตน์ลุกขึ้นยืนและเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปข้างนอกเขารู้สึกหนักใจการตัดสินใจครั้งนี้มันไม่ได้ง่ายเลยไม่ใช่เพียงแค่การปฏิเสธทรัพย์สมบัติแต่เขากำลังปฏิเสธความคาดหวังและความเห็นแก่ตัวของครอบครัวที่เขาเคยเติบโตมา เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าทรัพย์สินคือการรักษาคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตธีรัตน์พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่ถ้าคุณไม่รับตำแหน่งนี้เราจะทำยังไงกับธุรกิจที่เหลือคุณหญิงจันทร์เพ็ญถามอีกครั้ง ธีรัตน์ไม่ได้ตอบคำถามนั้นเขาหันกลับมาและมองทุกคนในห้องผมจะให้เวลาผมคิดก่อนครับแต่ตอนนี้ผมต้องการไปพบพ่อ เมื่อเขาพูดจบเขาก็เดินออกจากห้องประชุมไปทันทีสายตาของพิมพ์ และคุณหญิงจันทร์เพ็ญยังคงจับจ้องเขาอยู่แม้ จะไม่มีคำพูดออกมาแต่ความรู้สึกของธีรัตน์กลับชัดเจน ในขณะที่เขากำลังเดินไปยังห้องของเจ้าสัววิเชียรความคิดหลายอย่างในใจของเขาเริ่มขัดแย้งกันเขารู้ว่า เขาต้องการทำสิ่งที่ถูกต้องแต่สิ่งที่เขาทำมันอาจจะทำให้ครอบครัวของเขาพังทลายเขาต้องตัดสินใจให้ดีที่สุดแม้จะต้องเสียสละอะไรบางอย่าง เมื่อถึงห้องของพ่อเขาหยุดอยู่หน้าประตูและคิดสักครู่ก่อนที่จะเปิดมัน พ่อครับธีรัตน์เรียกเสียงเบาขณะที่ก้าวเข้าไปในห้อง เจ้าสัววิเชียรยิ้มอ่อนๆแม้จะอ่อนแอจากอาการป่วยลูกชายคนโตของฉันกลับมาแล้วเหรอ ธีรัตน์นั่งข้างเตียงพ่อและเงียบไปชั่วขณะเขารู้ว่าพ่อคงเข้าใจทุกอย่างดีแล้ว แต่อย่างไรเขาก็ยังคงต้องพูด พ่อครับผมจะรับช่วงธุรกิจนี้ธีรัตน์พูดในที่สุดความหมายของคำพูดนี้ทำให้เจ้าสัวยิ้มออกมาแม้จะเป็นยิ้มที่เศร้าหมอง ขอบใจนะลูกขอบใจที่ยังเลือกครอบครัวเจ้าสัวพูดพร้อมกับลมหายใจที่อ่อนล้า ธีรัตน์รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเขาจะต้องเผชิญกับความยากลำบากแต่เขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยความหวังและความตั้งใจใหม่ ในการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เขาสามารถทำได้ เช้าวันรุ่งขึ้นธีรัตน์นั่งอยู่ที่ห้องทำงานของพ่อมองดูเอกสารและรายงานต่างๆที่เขาต้องรับผิดชอบต่อไปการรับตำแหน่งประธานบริษัทของครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่ายเขาต้องเจอกับทั้งความคาดหวังและความกดดันจากทุกทิศทางจากเครือญาติที่หวังจะได้ส่วนแบ่งจากมรดกของเจ้าสัววิเชียรรวมถึงการที่เขาจะต้องรับมือกับศัตรูที่รอคอยการล้มละลายของตระกูลนี้อยู่ทุกเมื่อ คุณธีรัตน์ครับผมมีเรื่องต้องรายงาน เสียงของปกรณ์ผู้ช่วยของธีรัชดังขึ้นเขาเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเอกสารในมือ ธีรัตน์เงยหน้าขึ้นมองปกรณ์วางเอกสารลงบนโต๊ะก่อนที่จะเริ่มพูด ข่าวที่ได้มาจากฝ่ายบัญชีครับมีกระแสข่าวจากบริษัทคู่แข่ง ที่พยายามจะจับจองทรัพย์สินของเราหลังจากการเสียชีวิตของคุณพ่อผมว่า เราควรจะระมัดระวังตัวจากการเคลื่อนไหวของพวกเขา ธีรัตน์นั่งนิ่งคิ้วขมวดเข้าหากันเขารู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการบริหารกิจการแต่ยังเกี่ยวข้องกับการรักษาชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของตระกูลหากตระกูลเขาล้มลงมันจะไม่เพียงแค่ทำให้ทุกคนในครอบครัวเสียหายแต่ยังทำให้เขาต้องเผชิญกับความผิดหวังของผู้คนรอบข้างที่เขาพยายามหลีกเลี่ยง ผมเข้าใจแล้วขอบคุณมากปกรณ์ธีรัตน์กล่าวเขาหยิบเอกสารขึ้นมาดู ปกรณ์ยังคงยืนอยู่ข้างๆด้วยท่าทีที่กังวลยังมีเรื่องหนึ่งครับที่ผมต้องแจ้งให้คุณทราบมีเครือญาติบางคนที่เริ่มพูดถึงการโอนหุ้นและการจัดการกับสินทรัพย์ใหญ่ๆของบริษัทพวกเขาต้องการให้คุณลงนามในเอกสารที่เกี่ยวกับการแบ่งทรัพย์สิน ธีรัตน์ตั้งใจฟังอย่างเงียบๆเขารู้ดีว่าการที่เขาตัดสินใจกลับมารับตำแหน่งในครอบครัวอาจจะทำให้เขาต้องเป็นเป้าหมายของการแย่งชิงทั้งภายในและภายนอก พวกเขาคิดว่าเราจะยอมตามคำขอของพวกเขาหรือครับธีรัตน์ถามด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ปกรณ์ถอนหายใจยังไม่ชัดเจนครับแต่จากที่ได้ข้อมูลมาพวกเขากำลังพยายามขยายอิทธิพลในทุกๆด้านและดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีแนวโน้มที่จะทำอะไรก็ตามเพื่อเอาชนะคุณ ธีรัตน์ลุกขึ้นยืนและเดินไปมาที่ห้องเขากำลังคิดหาวิธีที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้นับตั้งแต่ที่เขากลับมาเขาก็รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจแต่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตและอนาคตของตระกูลทั้งหมด ในขณะนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นธีรัตน์หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและมองดูหมายเลขที่โทรเข้ามา สวัสดีครับเขากดรับสาย ธีรัตน์ครับผมมีเรื่องสำคัญจะบอกคุณเสียงจากปลายสายที่คุ้นเคยดังขึ้นเขาจำเสียงนี้ได้ดีนั่นคือเสียงของพิมพ์น้องชายต่างแม่ของเขา พิมพ์มีอะไรครับธีรัตน์ถามด้วยน้ำเสียงที่ระมัดระวัง ผมรู้ว่าพี่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ผมคิดว่าเราอาจจะต้องร่วมมือกันเพื่อไม่ให้คนพวกนั้นเอาชนะเราได้พิมพ์พูดเสียงเบา ธีรัตน์หยุดฟังคำพูดของพิมพ์เขารู้ดีว่าพิมพ์ไม่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่ก็ยังคงรู้สึกแปลกใจที่พิมพ์เสนอความร่วมมือ แล้วคุณคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างธีรัตน์ถามเสียงต่ำเราต้องเผชิญหน้ากับพวกเขาและไม่ให้ใครมาฉวยโอกาสจากความอ่อนแอของเราหากเรามีแผนดีๆผมเชื่อว่าตระกูลของเราจะสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้พิมพ์พูด ธีรัตน์นิ่งไปชั่วขณะก่อนที่จะตัดสินใจตอบผมจะคิดเรื่องนี้แต่ต้องแน่ใจว่า เราทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เพียงแค่การเอาชนะกันในทางธุรกิจ พี่ทำอะไรที่ถูกต้องก็พอครับผมแค่ต้องการให้ครอบครัวเราอยู่รอดพิมพ์พูดเสียงหนัก ธีรัตน์วางโทรศัพท์ลงและเงียบไปอีกครั้งความคิดของเขาว่ากวนอยู่ในหัวเขารู้ดีว่า เขาต้องทำการตัดสินใจอย่างรอบคอบเพราะทุกการกระทำของเขาจะมีผลต่ออนาคตของครอบครัวเขาไม่ได้แค่รักษาทรัพย์สินแต่ยังรักษาชื่อเสียงและเกียรติยศของตระกูลที่เต็มไปด้วยการทดลองและอุปสรรค การเจรจาธุรกิจที่ผ่านมาทำให้ธีรัตน์รู้สึกเหมือนอยู่ในกับดักของการต่อสู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดเครือญาติที่เคยคบหากันอย่างสนิทสนมตอนนี้กลับกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่เขาต้องระวังตัวการที่เจ้าสัววิเชียรป่วยหนักทำให้ธุรกิจครอบครัวสั่นคลอนและมีความหวังที่จะได้มรดกจากทุกฝ่ายที่ต่างพยายามแย่งชิงทุกสิ่งไปจากเขา ธีรัตน์นั่งอยู่ในห้องทำงานของเขาจ้องมองเอกสารที่กองอยู่บนโต๊ะอย่างครุ่นคิดเมื่อปกรณ์เดินเข้ามาพร้อมกับข่าวใหม่ คุณธีรัตน์ครับขอโทษที่รบกวนแต่มีบางเรื่องที่ผมต้องแจ้งปกรณ์พูดพร้อมกับยื่นเอกสารในมือให้ ธีรัตน์รับเอกสารจากปกรณ์และเปิดดูภายในอย่างละเอียด เมื่อเห็นข้อมูลในนั้นรอยยิ้มบางๆก็ปรากฏขึ้นที่มุมปาก หมายความว่าอย่างไรธีรัตน์ถามเสียงต่ำสายตาของเขาจับจ้องไปที่ข้อมูลในมือ ปกรณ์ตอบด้วยท่าทางกังวลดูเหมือนว่าจะมีการเคลื่อนไหวจากพวกญาติของคุณครับพวกเขาเริ่มมีการจัดการเรื่องมรดกกันแล้วโดยอ้างว่าเจ้าสัวได้ตกลงมอบสมบัติให้พวกเขาในกรณีที่ไม่มีทายาทคนอื่นรับตำแหน่ง ธีรัตน์ยิ้มอย่างเย็นชาพวกเขาคงไม่คิดว่าผมรู้เรื่องนี้แล้วสินะ ใช่ครับปกรณ์ตอบตอนนี้พวกเขามีการประชุมลับกันบ่อยครั้งและพวกเขาเริ่มออกแรงกดดันให้คุณต้องลงนามในเอกสารบางฉบับ ธีรัตน์วางเอกสารลงและนั่งเก้าอี้เขารู้สึกเหมือนโดนกดดันจากหลายทิศทางพวกเขาต้องการขับไล่เขาออกจากธุรกิจเพื่อเป็นเจ้าของมรดกทั้งหมดและเขาก็ยังต้องพยายามรักษาผลประโยชน์ของครอบครัวเอาไว้ ในขณะที่ธีรัตน์คิดเรื่องนี้อยู่พิมพ์ก็มาถึงที่ห้องทำงานของเขาพร้อมท่าทางไม่พอใจ พี่ทีคุณก็รู้ดีอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรทำไมไม่ทำตามที่ทุกคนต้องการพิมพ์พูดเสียงแข็ง เราควรจะทำตามแผนที่ตกลงกันไม่ใช่ปล่อยให้ทุกอย่างเสียหาย ธีรัตน์เงยหน้ามองพิมพ์ด้วยความสงบเขารู้ดีว่าพิมพ์ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตระกูลแต่สิ่งที่ดีที่สุดนั้นกลับไม่ใช่แค่การเอาชนะในธุรกิจ พิมพ์การที่จะให้ครอบครัวเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ไม่ใช่แค่การเอาชนะในสงครามธุรกิจแต่คือการรักษาคุณค่าที่แท้จริงของครอบครัวเอาไว้ แต่พี่ทีจะปล่อยให้พวกเขาทำลายทุกอย่างไปหรอครับพิมพ์ถามเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความกังวล ผมจะทำทุกอย่างให้ดีแต่ไม่ใช่การทำตามอารมณ์และความโลภธีรัตน์ตอบเสียงหนักแน่น พิมพ์มองพี่ชายของเขานานก่อนที่จะถอนหายใจยาวถ้าพี่ไม่ทำอะไรเลยครอบครัวเราจะถูกทำลายจากข้างในและข้างนอกนะครับพี่ควรจะลงมือทำมากกว่านี้ ธีรัตน์เข้าใจความกังวลของพิมพ์ดีแต่เขารู้ว่าการกระทำในตอนนี้อาจจะทำให้เขาต้องสูญเสียมากกว่าที่จะได้ ในขณะนั้นเสียงโทรศัพท์ของธีรัตน์ดังขึ้นเขาหยิบขึ้นมาดูหมายเลขที่โทรเข้ามาเป็นหมายเลขของคมนักลงทุนคนสำคัญของครอบครัว สวัสดีครับคุณคมธีรัตน์รับสาย ธีรัตน์ครับตอนนี้มีเรื่องที่ผมต้องบอกคุณเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของฝ่ายศัตรูเสียงของคมดังกังวานจากปลายสาย ผมฟังอยู่ครับธีรัตน์พูด ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะทำลายธุรกิจของคุณจากภายในพวกเขาจะเริ่มต้น จากการสร้างข่าวลือและทำให้การดำเนินงานในบริษัทหยุดชะงักซึ่งอาจทำให้บริษัทเสียหายอย่างหนัก ธีรัตน์ฟังด้วยความตั้งใจเขารู้ดีว่าคำเตือนจากคมคือสัญญาณที่เขาต้องเตรียมตัวรับมือกับความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ ผมจะเตรียมตัวครับขอบคุณที่แจ้งให้ทราบธีรัตน์กล่าวก่อนที่จะวางสาย การต่อสู้ครั้งนี้เริ่มที่จะกลายเป็นการทดสอบทั้งความเชื่อมั่น และการรักษาความยุติธรรมในครอบครัวเขารู้ว่า เขาต้องเตรียมตัวเพื่อเผชิญกับสิ่งที่อาจจะเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ธีรัตน์หันไปมองพิมพ์ที่ยังคงยืนอยู่ข้างๆเขาพิมพ์ผมไม่แน่ใจว่า ผมจะทำให้ทุกคนพอใจได้แต่ผมจะทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้อง พิมพ์พยักหน้าช้าๆก่อนที่จะหันหลังกลับและเดินออกจากห้องไป ธีรัตน์ยืนอยู่ท่ามกลางความสงบที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเขารู้ดีว่าอนาคตข้างหน้าเขาเต็มไปด้วยอุปสรรค และการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าและทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวแม้จะต้องเสียสละบางอย่างไป ธีรัตน์เดินออกจากห้องทำงานของเขาในช่วงเย็นวันนั้นใจของเขายังคงเต็มไปด้วยความหนักใจ จากการตัดสินใจในหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นเขาไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากทุกการเคลื่อนไหวในตอนนี้จะต้องทำด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งแต่บางครั้งก็คงไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงที่จะต้องเผชิญ พี่ทีคิดยังไงกับแผนที่เราเสนอไปพิมพ์ถามจากด้านหลังทำให้ธีรัตน์หยุดเดินและหันไปมอง พิมพ์ยืนอยู่ที่ทางเดินด้านหลังห้องทำงานของเขาท่าทางยังคงเต็มไปด้วยความกังวล ผมยังคิดไม่ตกว่าจะทำอย่างไรดีธีรัตน์พูดเสียงต่ำ การตัดสินใจในตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจแต่เกี่ยวข้องกับอนาคตของครอบครัวทั้งหมด พิมพ์เดินเข้ามาหาและมองพี่ชายด้วยสายตาที่เข้าใจเรามีทางเลือกน้อยลงทุกที ถ้าพี่ไม่ตัดสินใจตอนนี้สถานการณ์จะยิ่งแย่ไปกว่าเดิม ธีรัตน์นิ่งไปชั่วครู่ก่อนที่จะตอบพี่รู้ว่าการเลือกทางนี้อาจจะหมายถึงการทิ้งบางอย่างไว้เบื้องหลัง แต่ถ้าผมทำตามที่พวกเขาต้องการมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ ในขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันเสียงโทรศัพท์ของธีรัตน์ก็ดังขึ้นอีกครั้งเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมองหมายเลขที่ปรากฏอยู่มันเป็นหมายเลขของคมนักลงทุนสำคัญอีกคนของบริษัท สวัสดีครับคุณคมธีรัตน์พูดเสียงเรียบ ธีรัตน์ครับ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะพูดถึงแผนของเราเกี่ยวกับการตอบโต้พวกศัตรูที่พยายามจะทำลายธุรกิจ คมพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผมฟังอยู่ครับธีรัตน์กล่าว คุณต้องเข้าใจว่าเรากำลังเผชิญกับการต่อสู้ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินแต่มันเกี่ยวกับอำนาจ และการควบคุมของครอบครัวพวกเขากำลังเตรียมแผนการใหญ่ในการล้มเราจากภายในถ้าคุณไม่ตัดสินใจเร็วความเสียหายจะยิ่งรุนแรงคมเตือนเสียงเครียด คุณหมายความว่าอย่างไรธีรัตน์ถาม แผนของเราคือการทำลายความสัมพันธ์ในเครือญาติที่พยายามจะควบคุมมรดกคุณต้องเริ่มวางกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งในการรักษาความเชื่อมั่นของพนักงานและพันธมิตรทางธุรกิจก่อนที่พวกเขาจะพยายามใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวมาล้มเราคมอธิบาย ธีรัตน์ถอนหายใจหนักๆก่อนที่จะตอบกลับผมเข้าใจครับขอบคุณสำหรับคำแนะนำ เขาวางโทรศัพท์ลงและหันมามองพิมพ์ที่ยืนอยู่ข้างๆท่าทางของพิมพ์ยังคงมีความกังวล พี่ทีถ้าคุณไม่ตอบสนองเร็วทุกอย่างอาจจะสายเกินไปพิมพ์พูดเสียงจริงจัง ผมไม่อยากให้ครอบครัวต้องแตกแยกจากกันนะพิมพ์ แต่เราก็ไม่สามารถยอมให้ใครมาฉวยโอกาสจากความอ่อนแอของเราได้ธีรัตน์พูด พิมพ์เงียบไปชั่วขณะก่อนที่จะพูดขึ้นผมจะยืนอยู่ข้างพี่ไม่ว่าพี่จะตัดสินใจอะไร ธีรัตน์พยักหน้าขอบคุณแต่ในใจลึกๆเขารู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ง่ายเขาเคยตั้งใจจะออกจากวงการธุรกิจของครอบครัวไปเพื่อหาทางใหม่ ในชีวิตแต่มาตอนนี้เขากลับมาหมายที่จะรักษาไม่เพียงแค่ธุรกิจแต่ยังเป็นเกียรติของตระกูลที่เขาเกิดมา ในตอนนั้นเสียงของคมก็ดังขึ้นในโทรศัพท์อีกครั้ง ธีรัตน์ครับเราต้องการการตัดสินใจในวันนี้ถ้าคุณยังไม่แน่ใจในแผนของเราคุณอาจจะเสียเปรียบไปหมดคมบอกอย่างเร่งรัด ธีรัตน์รู้ดีว่าเขาถึงเวลาตัดสินใจแล้วเขาต้องเลือกว่าจะยืนหยัดในความเชื่อของตัวเองหรือจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง ผมจะตัดสินใจครับธีรัตน์พูดเสียงหนักแน่นก่อนจะกดวางสายและหันมาหาพีม พีมเราต้องเริ่มต้นแผนของเราแล้วเขากล่าว พีมพยักหน้าหงึกๆก่อนที่จะตอบกลับ เราจะทำให้ดีที่สุดครับพี่ที ธีรัตน์หันมองไปที่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆฝนและคิดว่าแม้จะมีรอยร้าวในครอบครัวและความยากลำบากที่ต้องเผชิญแต่เขาก็ยังเชื่อว่าการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องนั้นย่อมดีกว่าการยอมแพ้ไปกับความโลภและอำนาจ ธีรัตน์รู้สึกเหมือนเขากำลังยืนอยู่บนขอบเวเส้นทางที่เขาตัดสินใจเลือกไปนั้นเต็มไปด้วยยอความเสี่ยงและอันตรายเขาต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่ไม่มีทางเลือกมากนักในตอนนี้แต่ทุกการเคลื่อนไหวที่เขาทำก็จะส่งผลต่ออนาคตของครอบครัวและธุรกิจที่เขาต้องรักษาไว้ หลังจากที่ได้ยินคำเตือนจากคมและการสนทนากับทีมธีรัตน์เริ่มวางแผนการตอบโต้กับเครือญาติที่พยายามจะเข้ามาควบคุมธุรกิจของครอบครัวการทำธุรกิจของครอบครัวที่เคยรุ่งเรืองตอนนี้กลับกลายเป็นสนามรบที่มีทั้งพันธมิตรและศัตรูที่ล้วนแต่หวังผลประโยชน์ ในวันที่เขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่ยอมให้ธุรกิจตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่คู่ควรธีรัตน์ได้รับข่าวร้ายที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกผลัก ให้เข้าสู่การต่อสู้ที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ โทรศัพท์ของเขาดังขึ้นอีกครั้งเมื่อมองหมายเลขที่โทรเข้ามาเขาก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นข่าวที่ไม่ดี สวัสดีครับคุณธีรัตน์เสียงของคมดังมาจากปลายสายเรามีปัญหาใหญ่แล้วครับ ธีรัตน์รู้สึกถึงความเร่งรีบในน้ำเสียงของคมมีอะไรครับ ตอนนี้พวกญาติที่คุณต้องระวังกำลังหาทางยึดทรัพย์สินของครอบครัวและมีข่าวว่า เขากำลังจะเปิดเผยข้อมูลลับเกี่ยวกับธุรกิจของเราออกไป ทำให้เราตกอยู่ในสภาพที่ยากจะปกป้องตัวเองคมพูดด้วยความวิตก ธีรัตน์ไม่ตอบอะไรเขาคิดหนักในทันทีว่าเขาควรจะทำอะไรต่อไปในขณะที่มือของเขากำลังจับโทรศัพท์แน่นเขารู้ว่าการเคลื่อนไหวที่เขาต้องทำในตอนนี้อาจจะเป็นการต่อสู้ที่ยาวนาน เขาเดินออกจากห้องทำงานและไปยังห้องประชุมของบริษัทที่นั่นมีผู้บริหารหลายคนรออยู่แต่สิ่งที่ทำให้ธีรัตน์ตกใจคือการที่เขาเห็นพิมพ์ยืนอยู่ในห้องนั้นด้วยท่าทางของพิมพ์เต็มไปด้วยความเครียดและความวิตกกังวล พิมพ์ทำไมถึงมาที่นี่ธีรัตน์ถามอย่างสงสัย พี่ทีพวกเราต้องเตรียมตัวครับถ้าพี่ไม่ทำอะไร พวกเขาจะทำลายธุรกิจของเรา พิมพ์ตอบเสียงต่ำธีรัตน์มองไปที่พิมพ์และรู้ว่าเขาจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีกต่อไปสถานการณ์กำลังคับขันขึ้นเรื่อยๆและถึงเวลาแล้วที่เขาต้องตอบโต้ คุณธีรัตน์ครับเสียงหนึ่งจากผู้บริหารดังขึ้นพวกเราควรทำอะไรบางอย่างเพื่อรักษาผลประโยชน์ของบริษัทเอาไว้ ตอนนี้เรามีศัตรูมากมายที่พยายามจะทำให้บริษัทของเราเสียหาย ธีรัตน์หันไปมองผู้บริหารทุกคนในห้องด้วยสายตาที่มั่นคง เราจะเริ่มด้วยการเปิดเผยแผนการที่เรามีในการตอบโต้ทุกฝ่ายที่ต้องการทำลายเราจากภายใน เขาหยุดพูดและเริ่มแจกแจงแผนการให้ทุกคนฟังเขาต้องการให้ทุกคนเข้าใจว่าเวลานี้ไม่มีการลังเลอีกต่อไปทุกคนต้องเลือกข้างและเขากำลังเตรียมตัวทำสงครามทั้งทางการเงินและการเมือง ขณะที่ธีรัตน์กำลังอธิบายแผนการของเขาเสียงโทรศัพท์ของพิมพ์ดังขึ้นอีกครั้งเขาหยิบขึ้นมาดูหมายเลขที่โทรเข้ามาและพยักหน้าให้ธีรัตน์ ผมรับเองครับพิมพ์ตอบก่อนจะเดินออกไปข้างนอกห้องประชุม ธีรัตน์กลับมามุ่งเน้นที่แผนการและพูดต่อไป ตอนนี้เราต้องการการสนับสนุนจากพันธมิตรทางธุรกิจหลายคน เราต้องเคลื่อนไหวเร็วและต้องมั่นใจว่า เราจะไม่ปล่อยให้พวกเขามีโอกาสครอบงำเรา ขณะที่ทุกคนในห้องเริ่มเห็นพ้องกับแผนการของเขาเสียงของพิมพ์ดังขึ้นจากทางเดิน พี่ทีผมมีข่าวไม่ดีครับพิมพ์เดินเข้ามาพร้อมใบหน้าที่ซีเรียส ธีรัตน์รู้สึกถึงความไม่สบายใจในตัวของพิมพ์เกิดอะไรขึ้น พวกเขาเปิดเผยข้อมูลลับแล้วครับ ธุรกิจของเราเริ่มถูกโจมตีทางสื่อและผู้ลงทุนเริ่มกังวลว่าจะไม่สามารถรักษาผลกำไรได้พิมพ์บอก ธีรัตน์กัดฟันแน่นเขารู้แล้วว่าตอนนี้ไม่มีทางถอยเขาจะต้องลงมือทำให้เร็วที่สุดก่อนที่จะสูญเสียทุกอย่างไป เราไม่สามารถยอมให้พวกเขาทำลายเราได้ธีรัตน์กล่าวเสียงต่ำแต่มั่นคง เตรียมตัวทุกคนเราจะต้องสู้จนถึงที่สุด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในห้องประชุมใหญ่ของบริษัททุกสายตาจับจ้องไปที่ธีรัตน์ซึ่งกำลังยืนอยู่ตรงกลางดวงตาของเขาสะท้อนความเหนื่อยล้าแต่ก็เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น รับสายเถอะครับคมเอ่ยขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ธีรัตน์กดรับสายเสียงปลายสายเต็มไปด้วยความร้อนรน คุณธีรัตน์ข่าวออกไปทั่วแล้วครับหุ้นตกลงอย่างรวดเร็วนักลงทุนเริ่มถอนตัวถ้าเราไม่ทำอะไรตอนนี้ทุกอย่างจะจบลง ธีรัตน์หลับตาสูดลมหายใจลึกเขาเตรียมใจรับผลกระทบนี้ไว้แล้วตั้งแต่ตัดสินใจเข้ามาต่อสู้เพื่อปกป้องมรดกของพ่อ ไม่ทุกอย่างยังไม่จบเขาตอบเสียงเรียบเราจะใช้สิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นอาวุธทำลายเราเป็นเครื่องมือของเราเอง จากนั้นเขาหันไปหาผู้บริหารและพันธมิตรที่ยังคงภักดีต่อครอบครัว ปล่อยให้ข่าวแพร่ไปให้ทุกคนรู้ว่าธุรกิจของเราถูกโจมตีจากนั้นเราจะเปิดเผยหลักฐานทั้งหมดที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเครือญาติที่ทรยศ กำลังพยายามยึดครองบริษัทวยวิธีการสกปรก พิมพ์พยักหน้าให้ผมจัดการเรื่องนี้เองครับพิธีผมจะให้สื่อออกมาพูดถึงความจริง ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเหมือนสายฟ้าแลบขณะที่ข่าวเรื่องการฉ้อโกงของฝ่ายศัตรูถูกเปิดเผยต่อสาธารณะความเชื่อมั่นของนักลงทุนเริ่มฟื้นคืนมาหุ้นของบริษัทค่อยๆกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้ง ในคฤหาสน์ตระกูลของธีรัตน์บรรยากาศเย็นเยือกเครือญาติที่เคยคิดจะฮุบสมบัติถูกกดดัน จนถึงขีดสุดพวกเขาถูกบีบให้รับผิดชอบการกระทำของตัวเอง ธีรัตน์นั่งลงบนโซฟาตัวใหญ่ มองหน้าผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นครอบครัว พวกคุณคิดว่าตัวเองฉลาดแต่ความโลภมันทำให้ตาบอด เขากล่าว นี่คือผลลัพธ์ของการไถรถครอบครัว เมื่อไม่มีทางเลือกเครือญาติบางคนเลือกที่จะถอนตัวออกจากธุรกิจบางคนต้องเผชิญคดีความ และบางคนหลบหนีหายไปจากวงการ การจากไปของเจ้าสัวและมรดกที่แท้จริง ธีรัตน์เดินเข้าไปในห้องของบิดาที่กำลังอ่อนแรงอยู่บนเตียง เจ้าสัวมองลูกชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เจ้าทำได้ดี พ่อดีใจที่เห็นเจ้ากลับมายืนหยัดเพื่อครอบครัว ธีรัตน์จับมือพ่อแน่นแม้จะมีความขัดแย้งมากมายในอดีตแต่นี่คือสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันถูกตัดขาด ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าสัวจากไปอย่างสงบท่ามกลางความอาลัยของผู้ที่ยังคงภักดี หลายเดือนผ่านไปทุกอย่างเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติ บริษัทฟื้นตัวได้และธุรกิจขยายตัวภายใต้การนำของธีรัตน์เขาเดินออกไปยืนบนระเบียงคฤหาสน์มองดูแสงอาทิตย์ที่กำลังส่องประกายยามเช้านี่ไม่ใช่สงคราม เรื่องสมบัติแต่มันคือบททดสอบชีวิต เขาพิสูจน์แล้วว่า